บ
สวัสดีครับผมยอดโพธิ์ทอง ภ.หลักบุญครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็สองสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เทวฤทธิ์มวยไทยครับ
อยู่ที่
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราตอนนี้
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกไหนใครเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สามสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรเพชรทองคือต่อยเขายัง
เคยอยู่ครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่
แต่จำไม่ได้ครับนานแล้ว
อืมโอ้แต่นานแล้วใช่ไหม แล้วชนะกันตอนนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
อืมแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ช่างต่อยเนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะก็ได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งใจเลย วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สามสิบเจ็ดครับ
สายเจ็ดถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีเลยและล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ไปต่อยอยู่สารคามครับ
ตอนนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะอีกวันนี้ก็เลยมาที่รังสิตหมายเขาล้างตาเรานะคิดว่าวันนี้เขาล้างตาได้ไหม
ไปเข้าชนะมา
ไม่คิดว่าวันนี้เขามาเอาชนะเราคืนได้ไหม ไม่ได้นะอ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ไม่ได้ ก็ปล่อยๆเนี่ย
ปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
และฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้ขอโชคดีครับ
<laughs>